สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพักกันที่โรงแรม The Riverie by กตะธานีเชียงรายกันนะคะ เราจะมารีวิวห้องพัก มีอะไรกันบ้าง
เดินเข้ามาด้านซ้ายมือ
มีตู้เสื้อผ้าเก๋ๆ แล้วก็ในตู้ก็จะมีตู้เซฟ เก็บของสำคัญ มีเสื้อคลุมสองตัว แล้วก็ไม้แขวนเสื้อ ด้านล่างก็ยังมีลิ้นชักเก็บของอีกนะคะ แล้วก็ถุงผ้าไว้เก็บของจุกจิกเวลาเดินไปข้างล่าง แล้วก็ไฟฉายฉุกเฉินไว้ใช้ตอนสำคัญนะคะ แล้วก็ยังมีรองเท้าไว้ใส่ในห้องสองคู่ ส่วนเตียงก็จะเป็นเตียงขนาด king size นอนสบายๆ บนผนังหัวเตียงก็จะตกแต่งไม้ฉลุสไตล์ล้านนา มีโคมไฟทั้งสองด้านนะคะ สวยงามมาก ด้านล่างโต๊ะข้างเตียงก็จะมีเอกสารรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับโรงแรม ราคาห้องอาหารจีน ราคา snack รายรายละเอียดต่างๆ แล้วก็มาดูกันที่โซนที่นั่งพักผ่อนก็จะมีโซฟา เก้าอี้ แล้วก็จะมีเมนูอาหารนานาชาติและเครื่องดื่มสั่งมาทานในห้องได้ มีหลากหลายมากเลยนะคะ รายการอาหารตู้เย็น มีเครื่องดื่ม แช่ไว้บริการ แล้วก็โซนของบาร์ก็จะมีของชา ของไร่ชาหงฟู่ มีชาดำ ชาอูหลง ชาเขียว แล้วก็ชากลิ่นมะลิ และมีกาแฟ น้ำดื่ม บริการฟรีนะคะ มีทีวีติดผนัง ด้านล่างก็จะมีที่เก็บของสัมภาระต่างๆ และที่เก็บกระเป๋าเดินทาง แบ่งเป็นช่องๆนะคะ ไว้เก็บกระเป๋าเดินทาง มาที่ห้องน้ำ ประตูห้องน้ำเป็นประตูเลื่อน เปิดเข้ามา เจออุปกรณ์ทำความสะอาดผิวร่างกาย ก็จะมีแปรงสีฟัน สบู่แชมพู ครีมอาบน้ำ โลชั่นทาผิว สบู่ล้างมือกลิ่นหอมๆนะคะ อ่า ห้องน้ำกว้างมาก มีโซนอาบน้ำ มีกระจกกั้นสำหรับกันพื้นที่เปียกและแห้ง ไดร์เป่าผมติดผนัง แล้วก็กระจกไว้แต่งหน้าสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวที่พักกลางเมืองเชียงราย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ